ก่อนอื่นก็คงจะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผมภูมัตวนารัตน์และผู้ช่วยไซนับคนเก่งเหมือนเดิมนะวันนี้เราจะเสนอตอนที่เท่าไหร่ครับคุณไซนับ
ใช่นะว่านารัก ตอนที่สิบเอ็ด
นะซึ่งซึ่งในตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไร
หมัดเหวี่ยงเอ้ยศอกเหวี่ยงศอก
นะศอกศอกเหวี่ยงนะ
ศอกเหวี่ยงหรือเหวี่ยงศอกกันแหละ
ศอกเหวี่ยงเนี่ย นะศอกเหวี่ยงเนี่ยมันเป็นลักษณะของการใช้ศอกในเข้าระยะเข้าประชิดแต่ว่าศอกเหวี่ยงใน ในทัศนะของมวย ไทยโบราณในตำรับพญาราชมังสันน่ะไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปกระทำเขาเพียงอย่างเดียวเราจะต้องสร้างแนวป้องกันของการเหวี่ยงศอกด้วยนะก็คือรูปจรดเนี่ยเอง ที่มันจะเข้าทำในลักษณะของการเปิดสันแขนซึ่งได้สอนไปแล้วเปิดสันแขนพร้อมกับเหวี่ยงศอกเพราะเป็นการสร้างแนวป้องกันในการที่จะเอ่อเข้าไปทำเข้าแล้วเขาก็สวนกลับได้ทันทียกตัวอย่างเช่นก่อนที่จะเข้าบทฝึกนะทำความเข้าใจก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นคุณสนับเนี่ยเหวี่ยงศอกมานะจะสังเกตเห็นว่าเขาเหวี่ยงมาเนี่ยนะ ตรงเนี้ยถ้าหากเขาเอาแขนข้างเนี้ยลงนะแล้วผมรับปั๊บผมเหวี่ยงศอกกลับเนี่ย ปั๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาเหวี่ยงศอกมาแล้วแนวป้องกันตรงนี้ตกผมบวกเข้าไปปั้ง เนี่ยก็คือจบ นะไม่ใช่ว่าเราคิดจะทำคู่ต่อสู้อย่างเดียว คู่ต่อสู้เขาก็มีมือมีตีน เช่นเดียวกับเราอะแหละดังนั้นท่วงท่าของมวยโบราณนั้นจึงหมดจดรัดกุมไร้ที่ติเรามาดูขั้นตอนการฝึกจากเหลี่ยมหนาก่อนของการเหวี่ยงศอกเชิญคุณสนับครับ
จดมือเหลี่ยมซ้ายเตรียมเหลี่ยมหนาอย่าลืมเหลี่ยมหนาขาขนานย่อขายืนอกตั้งหลังตึงตามองตรงไปด้านหน้าทบทวนพันหมัดพลิกเหลี่ยมสักสองชุดหนึ่งสองสามอ่ะอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สามน่าจะทำกันได้แล้วแหละถ้าทำไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละต่อไป จูอ่าไม่ใช่จูบศอกเหวี่ยงศอกให้เราเปิดเป็นจังหวะที่หนึ่งเหวี่ยงศอกเป็นจังหวะที่สองเหวี่ยงเข้าจักรแลเห็นไหมว่า รูปจดมวยของการเปิดยังอยู่แล้วก็กลับมาจดมวยเป็นจังหวะที่สามหนึ่ง สอง สามไปช้าๆหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามพอคล่องแล้วให้หนึ่งกับสองเป็นจังหวะเดียวกันพอเปิดพร้อมกับเหวี่ยงศอกหนึ่งสองไปหนึ่งสองไปหนึ่งสองไปหนึ่งสองอีกที่หนึ่ง สองไปหนึ่ง สองแบบนี้ เมื่อทุกคนทำพันหมัดพลิกเหลี่ยมเหวี่ยงศอกได้แล้วเนี่ยจากสามจังหวะเหลือสองจังหวะและทีนี้จะรวบเป็นหนึ่งจังหวะโดยการทำจังหวะต่อเนื่องทั้งสามศอกแต่ยังคงรักษาแนวป้องกันของการเปิดไว้เหมือนเดิมแขนไม่ตกแล้วก็กลับมาจดมวยทำยังไงจดมวยเหลี่ยมซ้ายเตรียม ต่อเนื่องสามจังหวะหนึ่ง ส สองสามแล้วก็กลับมาจดมวยเมื่อกี้ทำแต่ละชุดก็กลับมาจดมวยใช่ไหมทีนี้เราทำสามจังหวะเลยแล้วค่อยกลับมาจดมวยเริ่มหนึ่งสอง สาม จดมวยเริ่มหนึ่ง สองสามเห็นไหมว่าแขนไม่ตกจดมวยอีกที่หนึ่งสองสาม แบบนี้ จดมวย ลองนำไปฝึกดูไม่ใช่ทำงี้ปุ๊บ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 พันกันไม่เอานะ จดมวยเหลี่ยมซ้ายเตรียม พันหมัดพลิกเหลี่ยมเหวี่ยงศอกในเหลี่ยมตัวผู้หนึ่งครั้งเริ่มหนึ่ง สอง สาม สืบหนึ่งสองสามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองสามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่สองหนึ่งสองสามถอยหดหนึ่งสองสาม เหลี่ยมขวาเริ่มหนึ่งสอง สามสืบหนึ่งสอง สามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองฮึบสามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่สองหนึ่งสองฮึบสาม ถอยถดหนึ่งสองสาม
ไอ้เรื่องของการเหวี่ยงศอกเนี่ยถ้าจะพูดไปเนี่ยพรรณนาไปในชั่วโมงหนึ่งไม่จบเอาเรามาดูว่าไอ้การเหวี่ยงศอกแล้วกลับไปอยู่ในรูปจรดมวยเนี่ยคุณประโยชน์ของมันเนี่ยคืออะไรนะไอ้การที่เขาเหวี่ยงศอกมาปั๊บเนี่ยเขากลับมาอยู่ในรูปจรดมวย ปั้งแล้วกลับมาไอ้สะบัดเนี่ยนะมันเป็นจังหวะสองในการเข้าฟาดคู่ต่อสู้นะดูเนี่ย เห็นไหม มวยโบราณเนี่ยมันจะซ่อนรายละเอียดเนี่ยเหมือนกับอะไรหนามของทุเรียนจับตรงไหนก็เจ็บอีกครั้งหนึ่งเหวี่ยงศอกเนี่ย ปั้งเห็นไหมเหวี่ยงศอกอย่างเดียวเนี่ยเขารับได้ถ้าเขาเอายกขึ้นพัดมาลาหรือพลิกเหลี่ยมรับเนี่ยเหวี่ยงศอกเสร็จสามารถสะบัดกลับ ในการฟาดคู่ต่อสู้ได้ทันทีดังนั้นเวลาฝึกหนึ่ง อ่ะสอง สาม เนี่ยฝึกอย่างนี้ให้คล่องเวลาฝึกลมปุ๊บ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 อ่ะเราฝึกลมให้ดูสิครับ อ่า นี่คือคุณประโยชน์ของการเหวี่ยงศอกประการ ที่หนึ่งคือเหวี่ยงไปแล้วสามารถสะบัดแขนกับนิ้วจรดมวยเข้าไปทำร้ายคู่ต่อสู้ได้และที่สามสำคัญก็คือเมื่อเหวี่ยงศอกไปแล้วแนวป้องกันอย่าหายเหวี่ยงศอกปังปัง นี่ถ้าแนวป้องกันหายหน้าแหกนี่คือคุณประโยชน์ของการเหวี่ยงศอกในเหลี่ยมตัวผู้ นะ ฝึกการเหลี่ยมศอกในเหลี่ยมตัวผู้ช้าๆให้ผู้ชมดู
ตั้งหนึ่งสอง สาม หนึ่ง สองสาม
อ่าผมมักจะทำหน้าที่เป็นกระสอบทรายหนึ่ง
หนึ่ง
สะบัด
เอาสะบัดด้วยหนึ่งปั้งสองปั้งสามปั้ง
อ่าหนึ่ง
หนึ่งปั้งสองปั้งสามปั้ง
นี่คือคุณประโยชน์สองประการต่อไปเรามาดูการสืบเหวี่ยงศอกมีโครงสร้างอย่างไรดูครับการเคลื่อนที่เพื่อที่จะเข้าไปทำการเหวี่ยงศอกเนี่ยมันย่อมเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติมันจะต้องมีบทนำซะก่อนซึ่งสามารถจะใช้เท้าหน้าหรือหมัดหน้านำเพราะเราถือว่าหมัดหน้าหรือเท้าหน้าเนี่ย
เป็นธงชัยของพหุยุทธ
เป็นธงชัยของพหุยุทธ อ่าเรามาดูแพทเทิร์นของเขาก่อน นะหนึ่ง หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
อ่ะ หนึ่งสอง
สาม
สามนี่ pattern ของมันเป็นอย่างนี้ลักษณะของการฝึกแต่ทีนี้ศอกเหวี่ยงเนี่ย มันมีรายละเอียดนอกจากการอะไรนะครับผมนอกจากการสะบัดปั้งและการสร้างแนวป้องกันแล้วเนี่ย ยังมีอีกลักษณะหนึ่งประการที่สามก็คือศอกเหวี่ยงจะใช้คู่กับศอกกระทุ้ง
ตอบกระทุ้งได้
นะถ้าเป็นลูกไม้มันจะเรียกว่าปลาดุกยักเงี้ยงนั่นเองเรามาดูว่าคนโบราณเนี่ยเมื่อเขาใช้ศอกเหวี่ยงแล้วเนี่ยเขาใช้ศอกกระทุ้งในลักษณะไหนมาดูกันครับผม
ยักเงีย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม อืมนะ เวลาเวลาเป็นลูกไม้แล้วเนี่ย ปั้งปั้ง เข้าไปหนึ่ง หนึ่ง นี่สำคัญมาดูอีกมุมหนึ่ง มาดูอีกมุมหนึ่งเนี่ย นะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งใส่ศอกกระทุ้ง นี่คือคุณประโยชน์ของการใช้ ศอกเหวี่ยง นะแล้วก็ติดตามซ้ำเติมด้วยศอกกระทุ้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่ทำให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างนั่นเองแต่จุดมุ่งหมายหมายหลักของ เอ่อ ตอนที่สิบเอ็ดเนี่ย เพียงแต่จะมุ่งหวังให้ผู้ฝึกนั้นเข้าทำความเข้าใจกับเรื่องของศอกเหวี่ยงประการเดียวส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนั้นให้เป็นน้ำจิ้มไว้เท่านั้นเอง
แต่ก็ทำตามได้
ได้
ให้ให้ดู option อย่างอื่นเพื่อที่เราจะได้สนใจในส่วนตรงนี้แล้วเวลาฝึกต้องฝึกพื้นฐานให้มั่นคงแข็งแรงไอ้พวกติ๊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 กพวกเนี้ยอย่าเพิ่งไปทำถ้ายังไม่เก่งนะยังไม่แนะนำให้ทำ
อืมยังไม่ได้นำให้ทำอ่าช่วงสุดท้ายเนี่ยของการฝึกศอกเหวี่ยงเนี่ยเรามาดูว่าในเหลี่ยมตัวเมียเนี่ยเมื่อเราฝึก อย่างต่อเนื่องเนี่ยโดยใช้หมัดหน้าหรือหมัดทิ่มเนี่ยนำพร้อมกับเหวี่ยงศอกในลักษณะของการก้าวเข้ากระทำด้วยเหลี่ยมตัวเมียเนี่ยอย่างต่อเนื่องเป็นเช่นไรส่วนเทคนิครายละเอียดที่ลึกๆมากกว่านั้นเนี่ยผมขอติดเอาไว้ตอนหน้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาอ่าแล้วผมจะทำหน้าที่เป็นกระสอบทรายส่วนคุณไซนับเนี่ยจะเคลื่อนที่ในเหลี่ยมตัวเมียเป็นเช่นไรเรามาดูกัน
หนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามนี่หนึ่งสองสาม
นี่คือ นี่คือ ลักษณะของการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องด้วย การใช้หมัดหน้านำหมัดทิ่มแล้วตามด้วยเหวี่ยงศอกสองสองครั้งติดต่อกัน ถ้าทำให้คล่องเนี่ยเวลาคุณเป็นมวยเนี่ยคุณเดินเข้าไปบดขยี้เขาเนี่ยปัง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 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฉกาจฉกรรจ์ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยพูดง่ายๆว่า ลืมโลกไปเลย
ลืมโลกไง
นะ ตอนนี้เป็นตอนที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
วันนี้เราคงต้องจบ บทฝึกเพียงเท่านี้ส่วนในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องการเดินโขนสูงและจะนำไปสู่กระบวนการของการจักเข่า
ยกเข่ายัดเข่าแข้งเหวี่ยงแข้ง
ดีดแข้งเหวี่ยงแข้งในอันดับต่อไปผมกับผู้ช่วยสนับขอลาไปเพียงเท่านี้โอเค